สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับวิดีโอ training ของเพจบ้าน SketchUp ครับพบจะอาจจะเป็นเคยในตอนเช้านะครับ ก็วันนี้นะครับมีนะครับโพสต์เหมือนเดิมนะนะครับตอบคำถามแฟนเพจนะครับ ซึ่งโอ้โหช่วงนี้คำถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะครับ ซึ่งทีมงานของเราตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนนะที่ดูแลอยู่นะโอ้โหตอบไม่ทันเลยนะครับ ก็เลยคิดไอเดียว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับถ้าจะตอบทีละคนมันคงจะเหนื่อยนะแล้วก็แบบว่าไม่ทันอ่ะคือบางคนก็บางทีต้องการคำตอบเร็วๆนะก็ไม่ทันนะครับบางทีบางทีเราต้องสองวันถึงจะตอบเขานะครับบางทีก็ นานนะครับ ก็เลยคิดว่าน่าจะทำลิงก์ไว้ให้นะครับ อยู่ที่เพจบ้าน SketchUp ตอนนี้ทำไปแล้วนะ ทุกคนสามารถกดเข้ามาในลิงก์นี้นะครับปึ๊บ แล้วก็มาพิมพ์คำถามได้เลยนะ พิมพ์คำถามแล้วก็ให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ถามคำถามเข้ามาเลย ผมจะมาดูนะครับทุกๆตอนเย็นๆ แล้วก็จะเตรียม Facebook Live นะครับหรือเป็นคลิปวิดีโอให้นะในการตอบคำถามของแต่ละคนนะครับคำถามซ้ำผมก็ยังไม่ตอบนะ ก็จะตอบคำถามทั้งหมดเลยแล้วกัน เพื่อให้ทุกคำถามได้รับคำตอบนะครับนะครับอ่ะโอเค วันนี้มีคำถามเข้ามานะครับ เมื่อวานนี้มีคำถามเข้ามา ซึ่งเป็นคำถามที่ตอบไม่ทันจริงๆนะครับ แล้วก็เป็นคำถามที่น้องๆทีมงานก็ตอบไม่ได้นะครับ ก็คือให้ผมมาช่วยตอบนะครับ ก็คำถามคือจะทำนะครับภาพ ของชิ้นงานมาแปะยังไงใน component option คืออย่างนี้ครับ ในยุคนี้เป็นยุคที่นะครับที่ทุกคนต้องทำงานแบบ แตกต่างคนอื่นนะนะ ก็แฟนเพจคนนี้คงจะไปดูคลิปมานะแล้วก็สนใจนะครับ ก็อยากจะเอาภาพมาแปะอย่างนี้ทำยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะว่ามันง่ายยังไงนะครับ สมมติอย่างนี้เวลาทำงานนะครับ เรามีชิ้นงานขึ้นมาอันหนึ่งนะบางทีบางครั้งเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องเขียนชิ้นงานให้เหมือนก็ได้ เพราะว่าในช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ เราต้องการแค่ทำงานนะครับ แบบ แหม เน้นเน้น information เป็นหลักก่อนดีกว่า เพราะว่าอะไร เดี๋ยวไอ้พวกอุปกรณ์เหล่านี้เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันเดี๋ยวก็เปลี่ยนอยู่แล้วในอนาคตถูกไหมเพราะว่าเราไม่รู้ของจริงถูกไหมครับอ่าดังนั้นมาเขียนมาแล้วปุ๊บเนี่ยอยากจะให้ information ว่านี่คืออะไร แต่ความกว้างความยาวเนี่ยคงควรจะใกล้เคียงนะครับให้มากที่สุดนะใกล้เคียงก็คือของจริงให้มากที่สุดนะครับ วิธีการคือนะครับจะต้องคลิกรัวทั้งหมดนะ ออกคำสั่งคลิกขวา make component ห้าม make group นะครับใช้ฟีเจอร์นี้ไม่ได้นะต้อง make component ก่อนครับ แล้วก็ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อว่า chiller นะครับ เอาเป็นอะไรเดี๋ยวเอาเป็น reactor แล้วกันนะอ่ะ reactor ขีด ศูนย์หนึ่งสมมตินะสมมตินะผมตั้งชื่อ reactor ขีดศูนย์หนึ่งนะแล้วก็ create อ่ะโอเค ก็เมื่อ เสร็จแล้วนะครับปุ๊บนะวิธีการคือนะครับจะต้องไปเปิดคำสั่ง dynamic component นะซึ่งการเปิดเนี่ยมี สอง ที่ ให้เราคลิกขวาบริเวณนี้นะครับ เราไปที่คำสั่ง dynamic component นะเปิดปุ๊บ dynamic component ก็จะเห็นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมา นี่ครับ ไอ้เรื่องหน้าต่าง dynamic component หรือถ้าเร็วๆเลยก็ให้คลิกขวาบริเวณนี้นะ แล้วก็ไปที่คำสั่งนะครับ dynamic component นะ เอาละครับ มันมีสอง choice นะ component option กับ attribute คืออะไรนะครับ คือตรงนี้ครับ ได้แบบนี่ครับ นี่ <laughs> อ่ะโอเค ผมอยากให้เป็น component attribute ก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อใส่ข้อมูลครับ ตรงนี้เรียกว่าหน้าต่างใส่ข้อมูลนะ component attribute ปึ๊บ โอเค ผมจะไม่อธิบายอะไรมากมายนะ ให้ทุกคนปวดหัวนะครับ ก็เอาง่ายๆแล้วกัน ตรงนี้คือหลังบ้าน และตรงนี้ครับด้านซ้ายนี่คือหน้าบ้าน คืออย่างนี้ จุดนี้คือจุดที่ใช้ในการเขียนโค้ดหรือการให้ข้อมูล จากนั้นมาข้อมูลตรงนี้จะมาแสดงตรงนี้ครับ ซึ่งตรงนี้เรียกว่าผมเรียกว่าหน้าบ้านแล้วกัน มันสวยครับ มันจะแสดงข้อมูลตรงนี้ดังนั้นเองข้อมูลที่ใส่ตรงนี้ครับ มันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับ อ่าโอเค ต้องการใส่อะไรใส่ภาพใช่ไหม ใส่ภาพง่ายมากดูนะครับ ให้มาใส่กับตอนนี้ add attribute นะครับ ผมไม่อธิบายอะไรมากนะทำตามเลยง่ายมากครับ add attribute add attribute อะไรภาพครับ ไปที่ นี่ครับ design นะมาอยู่ในหัวข้อ design ครับ ก็จะมีหัวข้อ design นี่ อืมทำไมมันเลื่อนไม่ได้ อ่ะ from design นะครับ ก็จะมีคำว่า image ยู อาร์ แอล ก็คือภาพนะ image คือภาพนะครับ ยู อาร์ แอล ก็คือลิงก์นะอ่ะกด image ยู อาร์ แอล ปุ๊บ ตรงนี้ครับจะเรียกว่า image ยู อาร์ แอล แค่นี้ครับเราก็ไปที่ Google แล้วก็ไปเลือกภาพครับของเรามา นี่เห็นไหมครับภาพนะใน Google นะครับ คลิกขวานะ แล้วก็คัดลอกที่อยู่รูปภาพ ห้ามคัดลอกรูปภาพนะ คัดลอกที่อยู่นะก็ ยู อาร์ แอล ครับ กดปึ๊บ เรียบร้อยครับ กลับมาที่ SketchUp เลย แล้วก็มา Ctrl V ครับวาง Ctrl V นะ Ctrl แล้วก็ V นะครับวาง แล้วก็ Enter ครับปึ๊บ เรียบร้อยเลยครับ Easy and fun ไหม <laughs> ข้อมูลก็ทั้งหมดก็มาทันทีครับอันเนี้ยนี่คือหลักการทำงานง่ายๆนะครับ เราสามารถที่จะใส่ข้อมูลตรงนี้ได้นะครับนะโอเค ตรงนี้คือ water cool chiller นะครับ แล้วก็ยี่ห้อไดกิน Ctrl C นะครับ ผมก็มาตรงนี้นะกลับมาที่นี้นะครับ แล้วก็มาใส่ reactor ตรงนี้นี่ตรงนี้คือชื่อครับ ใส่ได้เลยครับ Ctrl V วาง เอามาเอาเอามาก็คัดลอก แล้วกลับมาที่ SketchUp ครับ ก็มา Ctrl V วาง อืม วางไม่ได้ มันคืออะไรเออเดี๋ยวจะอ๋อ มันก็ไม่ได้หรือเปล่า Water Cool Chiller อ่ะ ผมพิมพ์เอาแล้วกัน อ่ะ จากนั้นกดโอเคครับจึ๊บ เรียบร้อย Water Cool Chiller นะครับ ถ้าต้องการจะ add นะ add ตรงนี้ครับ add attribute นะ ใส่ item code ก็ได้ อาจจะเป็นโมเดล สมมติตั้งชื่อนะ โมเดล Enter มันก็จะขึ้นตรงนี้ครับเป็นโมเดล เข้าใจไหมครับ ดูหล่อๆเลยนะ easy and fun ไหมครับ หรือต้องการที่จะลิงก์นะครับข้อมูลเว็บไซต์มา เพื่อจะลิงก์ข้อมูล Data กดตรงนี้ครับเข้าไปคลิกที่ภาพไปนะ มันก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ แล้วดึงข้อมูลมาได้เลย อ่า ตรงนี้ครับไดกินนะ Copy นะ โอเคครับ วิธีการคือตรงนี้นะ จะจะดูงงๆนิดนึงแต่ไม่ยากเกินไป ดูนะครับ กดบวกตรงนี้นะ แล้วมาใส่ตรงนี้ครับ description กดบวกแล้วใส่ description นะ โอเค ผมก็ไม่ใช่คนเก่งนะครับ โปรแกรมนะ แต่ตรงนี้คือภาษา เอช ที เอ็ม แอล วิธีการคือกดนี้ครับ ดูนะ ง่ายมากนะ A h left เท่ากับ นี่ผมจำเอาเลยล้วนๆเลยครับ แล้วฟันหนูตรงนี้ครับ ขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ Ctrl V วางลิงก์ของเราไว้ ง่ายมากครับ แล้วก็ฟันหนูอย่างนี้นะครับ เนี่ย ง่ายมากครับ ตามนี้เลยนะ ตามนี้เลย แล้วก็ปิดอย่างนี้ครับ นี่ แล้วก็พิมพ์คำอธิบายที่ต้องการที่จะให้คนเห็น แล้วกดลิงก์นั้นออกมาครับ ดูข้อมูลเพิ่มเติมผมผมเพิ่มให้ละกันเพราะว่าเพิ่มสอนภาพอยู่แล้วนะ ก็เผื่อหลายคนมีคำถามนะครับ แล้วก็ปิดอย่างนี้ครับ slash a นี่คือนะครับลิงก์นะการทำลิงก์ครับ แล้วทำแค่นี้เอง แค่เราก็พิมพ์นะครับเข้าไปแบบนี้นะกด enter ครับ ก็จะมีอ่าไม่ขึ้นเห็นไหมครับเนี่ย ผมก็ไม่ชำนาญเหมือนกันนะอาจจะมาเช็คดูว่าเกิดอะไรขึ้น a h left เท่ากับฟันหนู ฟันหนูปิด ดูข้อมูลเพิ่มเติม อืม ก็น่าจะได้นะ ทำไมไม่ได้ A อ๋อ นี่ครับ พิมพ์ผิดตรงนี้เห็นไหมครับ เออ พิมพ์ผิด พิมพ์ผิด h left นะ ไม่ใช่ อ่า โอเค enter สิจึ๊บ อ่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห เกือบเสียฟอร์อ่ะ กดนะครับเนี่ย เดี๋ยวกดเลย ข้อมูลเพิ่มเติมได้เลย อ่ะ หรือ add เบอร์โทรก็ได้ add เบอร์โทรนะ อ่า company อ่า แล้วก็ tel เบอร์โทร นะครับ ก็เมื่อกี้ยี่ห้ออะไร ไดกิน เดี๋ยวสะกดผิดจะยุ่งเลย เดี๋ยวเขาว่าเรา D A I K I N อ่า D A I K I N อันนี้ผมผมไม่ได้อะไรจากเขานะ บอกไว้ก่อนนะ <laughs> อันนี้เบอร์โทรก็สเปซสปาไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมว่าผมไปนะครับ อ่ะ อันนี้ อันนี้ไม่ได้อะไรจากเขาเลยนะนี่นี่ขอบอกไว้ก่อนนะ อันนี้ขอบอกไว้ก่อนนะครับ <laughs> อันนี้แค่ก๊อปมาเฉยๆนะ อ่ะ กดบริเวณนี้ครับ ดูนะ ปกติมันจะไม่โชว์บริเวณนี้นะ ปกติข้อมูลไม่โชว์ จนกว่าเราจะ allow นะ อนุญาตครับ กดตรงนี้ปุ๊บ user can see this attribute apply แล้วก็กดตรงนี้ครับ user can see this attribute แล้วก็ apply นะครับ โอเคนะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะ จริงๆมีอีกเยอะนะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวยังงงเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ และนี่แหละครับคือการทำนะ ยิงออกภาพมาแปะอีกครับ เพิ่มมูลค่างานได้นะ กดปุ๊บ แล้วก็คลิกได้เลยนะครับ หรือหรือ หรือถ้าเราอยากจะให้มันขึ้นแท็ก คือถ้าเป็นงานวิศวกรรมนะทำอย่างนี้ก็ได้ครับเนี่ย ดูนะ add attribute นะ แล้วก็ตั้งชื่อว่านะครับ data show อันนี้ผมพิมพ์มั่วๆนะ data show แล้วก็กดตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีคำสั่งให้เราดูตรงนี้ครับเนี่ยฟังก์ชัน แล้วก็เลือกฟังก์ชันได้เอ่อ on click ก็คือเอานิ้วชี้เนี่ยไอ้ตรงนี้คือนิ้วชี้เนี่ยบริเวณนี้ครับอันนี้เอานิ้วชี้ ก็ไปที่ on click function ให้กดคำว่า alert message ก็คือให้เตือนข้อมูล alert message นะครับ alert message นะ ก็เมื่อกดแล้วตรงนี้ครับ alert message ขึ้นมากด insert แต่ต้องกดตรงนี้ก่อนนะเนี่ยตรง data show เนี่ยกดตรงนี้ก่อนนะฮะเนี่ยแล้วก็กด insert มันก็จะมีโค้ดมาให้เรา แล้วก็ตรงนี้เราก็ต้องการจะเตือนอะไรล่ะนะครับอ่าก็พิมพ์แท็กก็ได้แท็กนะครับแท็กแล้วก็วงเล็บก็ได้ขีดอย่างนี้วงเล็บอ่าเป็น reactor อาร์ ซี ศูนย์ อาร์ ซี นะศูนย์ เจ็ดนะ อาร์ ซี ศูนย์เจ็ด อาร์ ซี ศูนย์เจ็ดครับ แล้วก็ปิด อ่ะ enter เลย คราวนี้ลองดูครับ กดคลิก alert tag โอ้โอเค โอเค โอเคเดี๋ยวนะ ไม่ใช่ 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 นี่คือคำอธิบาย อ่าก็ถูกว่านี่ทำไมไม่ได้ เอามาเอามาเอามา คือไม่ค่อยได้ใช้ฟังก์ชันนี้เท่าไหร่นะ ให้ดูนะว่าผมผมเองก็เพิ่งทำเหมือนกัน alert อ๋อ โอเค โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนี้ครับ ผมจะต้องไปที่บวกตัวนี้นะ แล้วไปที่คำสั่งครับ on click ครับผม ขออภัยด้วยนะ ขออภัยด้วยผมพลาดเอง คือเราจะต้องมาที่ on click เท่านั้นนะ ไม่งั้นทำไม่ได้นะครับ อันนี้ขออภัยด้วยนะ on click ครับ คือ on click เนี่ยมันคือคำสั่งในการบังคับใช้ on click ต้องขออภัยด้วย ขออภัยด้วยนะครับนะก็ต้องใช้ on click เท่านั้นนะครับ แล้วก็เรามาดูตรงนี้ที่ฟังก์ชัน on click นะครับ on click นะ alert ครับผม อ่า โอเค ก็ insert กดตรงนี้นะ เข้าไปก่อนแล้ว insert แล้วก็พิมพ์ได้เลยครับ อะไรก็ได้นะ อ่า ผมเอาบอกว่าเป็นนั่นเลยก็ได้ R C ขีดเจ็ดศูนย์อ่า โอเค ก็กดปึ้ง เห็นไหมครับ R C เจ็ดศูนย์ เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ หรือถ้าต้องการใส่ข้อมูลเติมก็ อ่าก็กดจิ้มเข้าไปครับ เห็นไหม ง่ายมากๆเลยครับ โอเคอ่ะหวังว่าจะมีประโยชน์ทุกคนนะครับเนี่ยคลิปนี้นะใส่ Data ให้เพิ่มมูลค่างานหลังนะครับโควิดนะเราต้องสร้างโมเดลที่นะครับมีข้อมูลนะจะได้ประโยชน์มากๆนะลูกค้าคงชอบนะดูเป็นมืออาชีพด้วยครับ